คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนปลูกต้นไม้ปลูกต้นหนึ่งตรงนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งตรงนี้นะครับ รอมันเติบโตครับ กลับมาต่อกันที่ Piver ผมมีปัญหาเรื่อง reload กระสุนมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เทคนิคใหม่ ให้เราเตรียม magazine ไว้มือซ้ายเลย มันจะใช้ได้กับปืนพกเท่านั้น สมมติผมยิง เอาเปล่า คิวละ10 บาท เราฟังเสียง เราฟังเสียง เราฟังเสียงครับ อุ้ย โอ้โห scope ดีดผมตาแทบแตกครับ นั่นแหละ เฮ้ยช็อต อีกคนหนึ่งหายไปไหนอะ อุ้ย มาบังทำไมเนี่ย มันเดินมาบังอะ เดินมาบังอีกอะ มาทำไม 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ปืนนี้สามารถยิงรถบรรทุกหรือรถถัง เครื่องยนต์เสียได้เลยนะครับ เรามาดูไซส์กระสุน นี่เลยครับ ดูไซส์กระสุนครับ แล้วหยิบให้ดู ใหญ่กว่าของผมอีกนะครับ นั่นแหละ โอ้โห รุนแรงครับ รุนแรง โอ้โห สวยงามครับ ได้แค่คนเดียว ได้แค่คนเดียว ได้ทีละคน เฮ้ย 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 ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ เรากลับมาที่อะไรคลาสสิกนะครับ ลูกโม่โหลดยากมากๆ สมมติเรายิงนะครับ 1 2 3 4 5 6 หมดแล้ว 5 นัดเองครับ เราต้องโหลดแบบนี้ครับ จึ๊ก แล้วก็หยิบมา 1 นัด 2 นัด 3 นัด 4 นัด เอา ยังไม่หมด 5 นัด นี่ บอกเลยว่า ไม่ทันกินครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เราต้องฝึกไว้นะครับ ส่งเงินมาให้ผม เอารหัสบัตร ATM มา โอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วครับ มา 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 โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้แม่นนะ ผมตกใจโอ้ยตกใจโอ้ยโอ้ยตกใจ อย่าตุ๋ยดิโอ้ยมันชอบตุ๋ยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอย่าเพิ่ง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  ทัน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  โอ้ยอันนี้ฝึกกล้ามแขนมากครับ มุมนี้ดีกว่าเนี่ย หลบแบบนี้ครับพิงกำแพงแล้วก็โน้มตัวออกไปแบบนี้ครับอุ้ย สองนัด หนึ่งสอง สามไม่ตาย หนึ่งสองสามอย่าพึ่ง หนึ่งสองอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ยหนึ่งเอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมปวดแขนไปหมดแล้วผมปวดแขนไปหมดแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หนึ่งสองสาม ไม่มีอะไรเหนื่อยไปกว่าการโหลดปืนช็อตกันแล้วครับ มีคนถามกันมาเยอะมากพี่ตาลสอนเล่นคริปโตหน่อยเดี๋ยวเรามาดูคริปโตกันเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like Share Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ จ้า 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 ช่วยกูด้วย